มันนี้สีหน้ามันพี่น้อง งามแท้ โอ๊ยแอะเลย โอ๊ย
เออเดียว
นอนเฝ้าลูก
ไปเวียงบางทีก็สาม
นอนเฝ้าลูกหน่อย
แต่ก่อนเขาก็ไปตามงานที่เขาตอนก็ได้ เขาไปตามใจเขาเรียกเขาไปอยู่ที่ใจเขา ได้ยังไง
กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
หม้อน้ำกำลังฟด
นิด Saosavan เช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้
หม้อน้ำอาบ
สาวนิด สาวนิดพามาอั่น เรือนกำเนาะ
ลูกเต้าใหญ่ๆ
ลูกพี่ลูกน้องเพิ่นคลอดลูกเพิ่นอยู่กำ เพิ่นอยู่ไฟ ก็เลยแวะมาหามาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะพี่น้อง
อยู่กำอยู่ไฟ แบบโบราณ อันนั้นบ่อนอาบน้ำ อาบน้ำ
ไข่ก็เซยอยู่ นี่น้อยเขาโอเคก็เซยอยู่บ่คน เออบ่ว่าหูเลยเขา ไปเก็บว่ามันหน่อยลูกมันก็ใหญ่มันหู
มันนี้สีหน้ามันพี่น้อง งามแท้ สิอยู่จักคืนเลย
ห้า
ฮะ
ห้า
นี่ว่าหา
เพราะว่าวันเสาร์อะดองเขาเจอไอ้ไอ้บุญมี ดอกไอ้จอย
ละฮะ มึงอยากละบ่มันอยากแล้วมาเอาทำไมมึงอยากแล้ว ตุ้ยบ่
โอ๊ยแอะเลย โอ๊ย
อืม มันฮ้อน
โอ้
คือผู้ใหญ่เนาะ
อืมพึ่งออกเบิดว่าอันพึ่งอันนี้ออกหายเบิดว่า
มันฮ้อนมันอ้าวเด้มันอยากพึ่ง
เบิดว่าเศร้าหาย
เออ เวลาฮ้อนบ่ เอ้ยฮ้อนก็บ่บอกกันเลย
เออเออเออ
เออ
เฮ็ดอ่องต้องอยู่แก้มมัน
มันฮ้อน
อืม
สามเจ็ดเลยติ
หมาหมาเพิ่นก็บืนอยู่
บ่สิตาย มา
อืม
คือคนใหม่เนี่ย
บิดขิงอีกแหละ บิดขิงอีกแล้วว่ามันสิขี่เว้ยบิดขิง อืม ก็เป็นตาช่างเฮ็ดหน้าจิ้มลิ้มอยู่
กินนมถุงหนึ่งเบิดถุงหนึ่งแล้วนมแข็ง
อืม จังว่าจะให้อันมันกินนมแม่มันนำ อุ้ย
แข็งกระต่าย
ได้ยินอยู่บ่เว้าน่ะ
แตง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 
เฮ็ดตุอยู่
ตาแต่เนี่ย
อืม คนตากันน้อยเดียวเฮ็ดอีจิอยู่
แต่อย่างที่มันบดนี่
แบบเอาการผู้มาแต้มให้มันเป็นห้องหั้นเด้ มันจั่งคิ้วงาม อืม
ตามเสียเนี่ย
นี่มาหาวอีกโอ้หายอีกเลย บิดอีกเลย บิดเข้าไปโอ้ยเจ้านี่ก็ขี่เลยบิดไปบิดมา เฮ้ย บิดบิดบิด นักบ่ฮัม นักบ่ มันนักบ่โฮม
นะผมอยากกินนมมาแล้ว จะเงยหัวลูกก็จะเห็นว่า อายต้องมันก็ คัก
นอนเฝ้าลูก
ไปเวียงอังกฤษได้สามทิศแต่ก่อนไปไปตอนนั้นหาทิศตอนไปดัง
นอนเฝ้าลูกน้อย
เขาไปตามใจเขาเลยเขาบ่ได้สนใจเป็นที หาอยู่เฮือน
เล่นไพ่ก็ไปเงินสั่งเสียเงินเด็ดพวกแกลง
เสียแต่ว่าอยู่นั่นน่ะว่าตลาดนะจ๊ะ
เออซาคือเพียงหนีได้
ทำกล้วย ทำกล้วยกับเขา
อ่าอยู่บุญให้กระเต๊ก
อืม เรียบร้อยเลยได้มาแล้วไหม
กินแหละ